ครับวันนี้พามาดูแปลงผักกาดขาว ซึ่งตอนนี้กำลังเจอ ภาวะเศรษฐกิจอย่างหนักเลยนะครับ ในแปลงผักกาดขาวเพราะว่าผัก ต่างประเทศเข้ามาตีราคา ก็จะได้ยินข่าวว่าเกษตรกรบางรายต้องตัดทิ้งหมดนะครับปลูกไปก็ไม่มีกำไร นะครับ
กระปุก
เสียดายนะครับ วันนี้ก็เลยพา ลูกๆออกมาเดินเล่นหลังจากที่เขาฉีดยานะครับ ทิ้งไว้หลายวันแล้ว ช่วงนี้ก็กินยาหมดนะครับ ยาหมดก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็พร้อมที่จะตัดนะครับตรงนี้นะครับ ก็เลยพาลูกๆมาเดินเล่นนะครับ ชมสวนบรรยากาศในแปลงผักกาดขาว หรือว่าผักอีลุ้ยนะครับ ภาษาลมเรียกผักอีลุ้ยครับ ก็ดูธรรมชาติไปนะครับ ตรงนี้ตัดแล้วก็หวังว่าจะ มีราคาได้ราคานะครับ คุ้มกับการลงทุนเนาะก็ขอให้เจ้าของเขา มีกำไรนะครับในการลงทุนที่จะปลูกผักนะครับ อีกไม่กี่วันก็คงได้ตัดแล้วนะครับในส่วนของ
ไปเดินเที่ยวสิเดินเดิน เดี๋ยวก็จะ
เดินจะเป็นลมใส่หัวผักกาด
ผักกาดขาวตรงนี้นะครับ